วันนี้พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีแบบไม่จำกัดจำนวนนะจากอีเวนต์ The Game นั่นเองค่ะ ซึ่งมาเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนเที่ยงคืนพี่แป้งทำเสร็จตอนเที่ยงคืนครึ่งพอดีเลย บอกเลยนะคะว่าชิ้นนี้ไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายด้วยนะจะมีอีกหนึ่งชิ้นจะมาเป็นของฟรีแบบไม่จำกัดจำนวนด้วยเดี๋ยวติดตามในคลิปนี้เลยค่ะ ฟังให้จบคลิปก็พอ และเมื่อน้องใส่มานะมันเป็นมงกุฎแฮกเกอร์สีเขียวบอกเลยว่าโคตรเท่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ เข้า map อีเวนต์มาเลยค่ะ พี่แปรจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าตีบอสแล้วได้มงกุฎนี้ต้องทำยังไงบ้างซึ่งบอกเลยว่าเป็นข่าวดีกับน้องๆหลายๆคนนะคะที่ติดตามอีเวนต์ The Game นะคะแล้วก็ไปรับของฟรีอีเวนต์ The Game ตั้งหลายชิ้นบอกเลยว่าชิ้นนี้นะคะที่เป็นมงกุฎแฮกเกอร์นี้น้องๆไม่จำเป็นต้องมี MVP ค่ะนั่นหมายความว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้แค่เราร่วมมือร่วมใจช่วยกันตีบอสให้น้องๆเดินตามพี่แป้งชมมาตรงหิน The Boss ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วให้น้องๆนะคะ เข้าไปในวงกลมสีเขียวนะจะมีเวลานับถอยหลัง cooldown อยู่นะคะ จากนั้นให้น้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาจะพาเรา warp ไปอีก map หนึ่งนั่นเองบอกเลยว่าถ้าน้องๆเข้า ping ไม่เยอะมันก็ไม่กระตุกอยู่แล้วนะคะ แต่เผลอไปเข้าเซิร์ฟ ping ฝรั่งที่ ping เยอะๆอาจจะมีการ lag กันบ้างนั่นเอง และเมื่อน้องๆนะคะ warp มาแล้วเรียบร้อยให้วิ่งตรงไปตรงนู้นเลยนะที่คนเขาไปมุงมุงกันนะคะเพราะเขากำลังตีบอสอยู่นั่นเองนั่นหมายความว่าหากขึ้นหลอดแบบนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่ในวงกลมสีม่วงเนี่ยแปลว่าเราเข้าไปตีบอสไม่ทันให้น้องๆรอรอบหน้านะคะไม่ต้องตกใจนะคะถ้าฟังถึงตรงนี้เข้าใจแน่ๆสมมติว่าข้างในเนี่ยเขาตีบอสจบแล้วนะคะ เราเดินเข้าไปข้างในวงได้เลยนะคะน้องๆมันจะนับถอยหลัง cooldown นะคะ หากใครที่คนอื่นเข้ามาในวงไม่ทันก็ไม่สามารถตีได้ก็ต้องรอให้เราตีจบก่อนนั่นเอง และหากน้องๆนะตกลงไปข้างล่างน้องๆจะไม่ได้ตายนะคะ แต่ถ้าเลือดด้านบนนะคะ ขวามือของน้องๆหมดแปลว่าน้องตาย น้องๆจะไม่ได้ของต้องเล่นใหม่อีกรอบนึงนั่นเองนะคะ สมมติว่าน้องๆตีร่วมแรงร่วมใจกันตีแล้วนะคะน้องๆก็จะขึ้นเหรียญตาแบบนี้นะคะแปลว่าน้องรอดชีวิตและตีบอสได้นะคะ จากนั้นอย่าเพิ่งไปนะน้องๆตรงกลางเนี่ยกดรับมงกุฎตรงนี้ก่อนกด E นะคะ แล้วน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยจ้าบอกเลยว่าง่ายมาก และที่แถมมานะคะกับการที่เรามาตีบอสคือน้องๆจะได้ 30 silver เหรียญเงินมา ใครที่ยังไม่ติด MVP ต้องรีบแล้วนะคะ อีเวนต์เหลือแค่ 2 วันเท่านั้น แต่ยังมีของฟรีชิ้นสุดท้ายอยู่นะคะ ที่ยังเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะคะ ต้องใช้เหรียญเงินทั้งหมด 550 เหรียญในการเล่นนั่นเอง ซึ่งตัวพี่ก็ยังไม่รู้นะคะน้องๆว่าต้องใช้ MVP หรือเปล่านั่นเองนะคะ และมีคนใบ้มาว่าของฟรีชิ้นนี้จะเป็น Valkyrie ค่ะ บอกเลยว่าถ้าเป็น Valkyrie จริง มันโคตรจะ rare เลยนะคะน้องๆบอกเลยว่าห้ามพลาดไปเก็บเหรียญให้ครบก่อนแล้วค่อยมาแลกนะเดี๋ยวพี่แป้งจะมาสอน